ครับสวัสดีครับผม สวัสดี ยามเย็นครับ ไก่ต่อเหล่าเพลิงเพชรครับวันนี้เอาเด็กๆ5 เดือนออกมาซ้อมเชือกครับออกมาฝึกเชือกครับผม ไว้ออกพรรษาครับผม ก็ จับผูกก่อน3 ตัวครับผม ยังเหลืออีกหลายตัวครับยังไม่ได้จับ ฝึกเชือกนะฮะ ชุดนี้ก็ออกพรรษาเล่นได้พอดีครับ ต้องคัดก่อนครับผม ว่าจะผ่านไหม ตัวนี้จะเป็นลูกเจ้าเพชรนินนะครับตัวนี้ ตัวนั้นก็จะเป็นลูกเจ้าเพชรนินครับตัวนี้จะเป็นลูกเจ้าเพลิงครับผม นำเด็กๆออกมาเล่นบ้างครับ หลังฝนตกครับผม